อุ๊ย มีคน super chat มาไอเน็กโอเคได้คิดได้ได้ได้ตัวละครเล่นละคุณ วี ไฟ นะครับ Zilean reroll จัดไป ต้องโชว์จินอยู่ดีอะ อุ้ยแล้วรอบนี้ได้เว่ยไวแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมนูเข้าแล้วก็เมนูเข้าแล้วครับเชฟไม่บิดเชฟไม่บิดแล้วกูจะเล่นมึงทั้งวันอ่ะกูไม่เจอมึงนะไอ้เหี้ยเว่ยไอ้สัตว์กัดฟันพูดด้วยเมื่อกี้กูจะเล่นมึงทั้งวันมึงไม่เสนอหน้าโผล่มาพอตอนเขา donate มึงแบบจ๊ะเอ๋เรียกฉันเหรอ ไอ้เน่เว่ยมันไหววะ
ผมไม่ไหวละ ไปเล่นบาสเตอร์หกดีกว่า
ผมมันต้องเป็นอะไรโคโคโนฟอร์สอะเดเพราะว่า Zilean มันเป็นสาม trait ใช่ไหมเป็น Frost เป็น Preserver แล้วก็เป็นโคโนต้องเป็นโคโนฟอร์สครับได้รับหนึ่งทองในทุกๆครั้งที่คุณเพิ่มระดับดาวแชมเปี้ยนแล้วก็ได้ตังค์สี่บาททันทีแพนโดล่าเบนไงช่า โดละไอเน็กโดละ
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม Pandora Bench ครับน้องๆเราค้างเลเวลหกนานใช่ไหมงั้นเว่ยเล่นครับเว่ยเป็นหนึ่งในฟอร์ส เว่ยเล่นฮีโร่เป็นไหนที่คิดว่าเล่นง่ายสุดไม่รู้ครับยังเล่นไม่ครบทุกอัน นี่กูเล่นเล่นมากี่วันเล่นเพิ่งเล่นมาห้าวันขนาดเซตสิบเอ็ดมีเวลาสี่เดือนฮีโร่บางอันฮีโร่เมนบางอันกูกว่าจะเจอการเล่นอย่างเงี้ยกูเจอท้ายเซต กูจะตอบได้ไหมตอบไม่ได้คิดไงพี่เดาไม่เดาเดาทำไม เดาผิดก็มาบอก
ไม่เห็นเก่งเลยพี่
อย่างเงี้ย อะไรนะ
ไม่เห็นเก่งเลยพี่พี่หลอกผมหรือเปล่า
เออ ช่องเฮียนี่พูดมั่วไปเรื่อยไม่เห็นเก่งเลยเดาเฮียอะไรสัตว์มีแต่พวกขี้หมิ่นไอ้สัตว์ ไม่เดาคุยอย่างนั้นน่ะมีเด็กเอ๋อไอ้สัตว์ผมต้องหมุนสองบาทเยอะๆอ่ะพยายามเก็บตัวละครสองบาทไว้ผมมีสองบาทในนี้ป่ะไอ้ที่นี่สองบาทไอ้ที่นี่สองบาทอ่ะไม่มีละ Zilean ต้องใส่อะไรอ่ะโชจินอ่ะโชจินอาร์คจูอ่ะง่ายๆ simple simple ไม่ก็โชจิน ก็เหมือน mage ธรรมดาโชจินจูจูลาเมื่อไหร่สองบาทมันจะหมุนมาเป็นตัวที่กูใช้ไว้สัตว์ ไอ้เน็กพี่ไม่ไหวละ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เริ่มฉุนละตอนนี้
เอาพี่แพนโดล่ามาเหรอ
เวลาเบนซ์นะเด็พี่เริ่มฉุนละยังไม่เจอ Zilean สักตัวเลยแต่ผมอยากได้ยี่สิบบาทรอบนี้อ่ะ อ่ะ คอมเราบาทหนึ่งเยอะนะมีทวิตวอลวิกแจ็ค สามตัวงั้นโคโนสองพอ โชจินดาบน้ำตาน้ำตาเพราะว่าน้ำตาเป็นสเวนสเวนผมเล่นด้วยมันจะเป็นฟอร์สห้า
ไปไว้ไว
ฟอร์สห้าโคโนสองพีเซอร์เวอร์สองเอาฟอร์สมาบูต เอ ดี เอ พี เจ้า Zilean แล้วก็เล่นโคโนติดแค่สองแล้วก็พีเซอร์เวอร์ก็คือพยายามเปิดเทรด Zilean แค่นั้นแหละโคโนมีตัวลงแพงอ่ะหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทมันเรียงมาเรื่อยๆสองบาท
The dragon nears.
สองบาท สุ่ม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เอาตามที่ผมพูดผมจะเอาสองบาทไปหมุนทั้งหมดเพื่อหา Zilean ทีหลักเราต้องหา Zilean ก่อนเพราะว่าเราเล่นรีโล Zilean สองบาทผมเล่นตัวเดียวนี่หว่าสองบาทเล่นหนึ่งตัวนะครับสามบาทเล่นสองตัวสเวนกับเวยไม่เล่นบาทด้วยบาทเป็นสามตัวสามบาทเยอะสัตว์แต่โลเวลห้านั่นแหละเฮ้ยทหารน้ำแข็งเพราะผมเพิ่งเคยเห็นผมเพิ่งเคยเล่นฟอร์สนะ ผมนึกว่าทหารน้ำแข็งมันจะมันจะเป็นแบบทหารน้ำแข็งอะงงปะไม่น่างง
ยังไงนะ
นึกว่ามันจะเหมือนดัมมี่ที่เดินไม่ได้อะมันคือถ้าเราฆ่าศัตรูอะศัตรูจะกลายเป็นทหารน้ำแข็งสมมติว่าเน็กด้านหน้าเน็กมีลิเลียถ้าพี่ฆ่าลิเลียเน็กใช่ไหมลิเลียเน็กจะกลายเป็นทหารน้ำแข็งมาเป็นของฝั่งพี่อะเออแล้วก็ช่วยตีเน็กไอ้ที่นั่นมีสองดุ๊บ
มันได้มาได้ไงวะ
ไม่รู้ได้ไงไม่รู้แต่มันมีสองดุ๊บทหารน้ำแข็งจะเย็นไหมเย็นครับเปิดแอร์ด้วยเย็นเฉียบอะไร ทำไมเขามีดุ๊บกันเก่งจังเนี่ยสมมติผมฆ่าเนล่าน่าจะตายก่อนมั้งถ้าฆ่าเนล่าได้ปุ๊บเนล่าจะกลายเป็นทหารน้ำแข็งเป็นพวกของเราแว็บหนึ่งกูฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย จะให้คนดูดูซะหน่อยอ่ะนี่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 ฆ่ามอเดอร์นี่ไงมอเดอร์จะกลายเป็นทหารน้ำแข็งฝั่งเรา อุ้ยมาแล้วเฮียกูกำลังจะพูดเลย Zilean กี่โมง <laughs> ในสุดพี่เขาเข้ามาสักทีเหมือนเดิมนะครับสองบาทไปหมุน แล้วก็ดึงกาเลโอออกมาเพราะว่าถ้ากาเลโอสองดาวไอ้ถ้ากาเลโอเป็นสองบาทเนี่ยถ้ามันสองดาวเราก็รวมร่างต่อ Zilean mana เจ็ดสิบแบกได้จริงเหรอวะติทนาเอาติทนาไปหมุนเอ้ยอยากได้โชจินไอสัตว์กูต้องใส่ Adaptive Helm อีกแล้วเนี่ย Adaptive ไปเลยนะเพราะผมผมมีน้ำตายกันหนึ่ง โอ้ my god ข้างหลังเต็มไปหมด คือเนี้ยแล้วผมควรหยิบผมควรดึงดึงงูออกมานะครับไม่ใช่งูสิดึงเชวน่าออกมาทั้งสองตัวเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อสองบาทไปหมุนอีกถ้าซื้อสองบาทไม่มีตังค์อีก เฮ้ยผมลงห้าเอ้ย ผมลงสเวนไปก่อนดิฟอร์สฮะว่าไม่ต้องเล่นโคโนปะ เพราะว่าเล่นฟอร์สง่ายกว่าวะเดี๋ยวผมขายแจ็คละ โคโนไม่ต้องเล่นหรอกทีมของคุณได้รับพลังชีวิตสูงสุดอ๋อแต่ไม่ได้ทั้งทีมเลยนี่หว่าทีมเราได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแชมเปี้ยนโคโนได้รับเวท โอเคชนะอยู่หมุนมาเป็นตัวที่กูใช้อะไอสัตว์เกมได้อะไร โอ้ยที่มึงหมุนหลบไปเรื่อย
งูคองแบกมาว่ะ
dupe สองอันคือ
ไม่เอาไม่เล่น
ผมมีแพนโดล่าเบนแล้วผมยังต้องหยิบ dupe สองอันอีกเหรอไม่เอา มันจะเกินไปหรือเปล่าไอ้เน็กว่ามันเกินไปไหม
มันจะไม่ออกให้พี่เลยไง
เชี่ยผมว่าโคโนผมไม่เล่นนะผมลงฟอร์สห้าไปก่อนโคโนถ้าจะเล่นไปเติมทีหลังเอานี่บาทนี่สองบาท ขึ้นเวลก่อนปึ๊บปึ๊บแล้วไหนโชจินผมมาผมมีจูกันเลต แล้วผมไม่มีโชจินใช่ไหม ผมตีทิ้งได้หนึ่งทีถึกสุดคือสเวนใช่ไหมครับงั้นสเวนรีเดมไปก่อนสเวนรีเดม ผมตี ตีหมัดทิ้ง ได้ของแทงอีกอันขอบคุณมากเอามาทำสามดาวทั้งบอร์ดไงพี่ไม่มันมันจะมันสามดาวทั้งบอร์ดจากจากแพนโดล่าเบนอยู่แล้วเว้ยจริงๆแล้วอะคือพอเราขึ้นเวลห้าพอเราเริ่ม roll อะเราจะเริ่มมีตัวละครสองดาวเยอะแล้วเราก็ตัวละคร ตัวละครสองดาวไปหมุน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 พี่ก็หมุนไม่ได้ทักที ไอ้เน็กพี่ยังไม่เจอ Zilean ตัวที่หนึ่งเลยเว้ยพี่หมุนได้มารอบหนึ่งแต่คือในใน shop อ่ะกูยังไม่เจอ Zilean เลย
แต่ช็อปยังไม่เจอเลยเหรอ
ใช่ปุ๊บหมุนได้กาลิโออ่าอ่าอย่างเงี้ยคุ้มครับเอากาลิโอไปหมุนเอาไอ้นี่ไปหมุน อย่างเงี้ยเราจะสามดาวไวพวกคุณเชื่อผม เนี่ย
จริงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวกาลิโอกับเชวาน่าหมุนเป็นอะไรเน็กพูดพูดพูดให้คนดูได้ยินไป
กาลิโอกับชัยวาน่าเหรอทิตาน่า
เออสองตัวนี้หมุนเป็นตัวอะไร
ทิตาน่าไง
ทิทนาข่วยเลยสัส
พี่รอดูได้ทิตาน่าโผล่มาแน่นอน
ไออย่างนี้น่าน่าเก็บเนโกะสองตัวนี้ไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามันสองดาวเราเอาไปหมุนต่อเราใช้สามบาทเยอะมึงหมุนมาเป็น Zilean อ่ะสับหมุนมันเป็นนูนูหมุนมาเป็นเป็นทำเหี้ยอะไรนูนูโคโน
ใครมัน Zilean สองดาววะเนี่ย
โคโนเดี๋ยวผมไปเติมทีหลังแทนนะ ยิงมาที่ Twitch ปิ้วโอ้ยผมโดนบาดชิงอีก auto หนึ่งเอ้ยจะ <laughs> ด่าวะ
เออสิ
มันหมุนเลยปะวะกลับไปดูดิเออยังดาบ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 อยู่ไหนนั่นไง ถ้าไม่ได้ดาบเอาอะไรวะถ้าไม่ได้ดาบเอาของแท้งอะ น้องไอ้เหี้ย ม็อก เมื่อกี้หน้าหยิบหน้าหยิบโอลาฟวะเพื่อได้ฟอร์สหกหกหนึ่งก็ไดอาน่า
มีคนยอมแพ้ไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ โชจินกี่โมงวะเนี่ยหมุนมาเป็นใครครับปุ๊บ เว็กซ์เราเล่นไหมเนี่ยไม่เล่น บาดอีกตัว รัมโบแชมเปี้ยนหนึ่งทองหนึ่งตัวของคุณจะกลายร่างเป็นแชมเปี้ยนราคาสองทอง ได้ใครวะเอ้าซื้อมาละมึงเปลี่ยนตัวละครให้กูไปนะ ถ้างั้น อันนี้ผมเอาสามบาทไปหมุนปะผมไม่มีสามบาทเลย อยากเอาสามบาทไปหมุนอันนี้ตัวหนึ่งที่ถ้าแม่งเป็น Zilean สองตัวไอ้เน็ก easy อ่ะนี่ผมว่าซิเลียน
รอดูรอดู
Zilean Zilean build ที่ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยวะมันตัวสองบาทแค่ตัวเดียวเองอะคือแพนโดล่าเบนซ์มันจะดีก็ต่อเมื่อคุณใช้คอร์สนั้นซ้ำเยอะๆแบบใช้สามบาทเยอะอะไรเงี้ย ทิทนามาไล่เน็ก
นี่ทิตาน่า บอกแล้วมันต้องมา
เที่ยงกี่โมงอะพี่
ไอพีอามินได้ปะ กูขึ้นเวลด้วยอ่ะไอสัตว์กูไม่โลหาอะไรไอเฮีย Zilean เฮ้ยทำไมผมได้อ๋อเฮียอากาลิแม่งหมุนกลายเป็นมันหมุนตัวไปเอาอากาลิไปหมุนอ่ะกูมีสองบาทสองดาวสามตัวอ่ะ เอาดิมันจะไม่ได้เลยไง ผมมีสองบาทสองดาวสามตัวหมุนมาเป็นตัวเดียวกันดิปาฏิหาริย์คนดูหมุนมาเป็นตัวเดียวกันพอได้สามดาวปุ๊บเอาไปหมุนหา
ชื่ออะไร
Zilean ต่อ
เก่งเกินไปหรือเปล่า
<laughs> ผมว่าอันนี้ตลกนะหมุนมาเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมแล้วเราก็ไปหมุนหา Zilean ต่อ <laughs> ก็คนดูมันให้ฟอร์ส Zilean อ่ะปุ๊บ ไม่มีอุ้ยเฮียเป็นไงอาลีหกตัวเก่งปะ
ไอ Zilean พี่อะ
เนี่ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ไม่มี
เก็บอลิไว้ทำสามดาว
เก็บทำอะไรทำน้ำเฮียอะไร
ทำสามดาวไง
<laughs> ไม่ทำน้ำเฮียอะไร
เอาเราค่อยเราค่อยไปเปลี่ยนหา Zilean ทีหลัง
ไอพีมันตลกกูก็พูดเล่นในควายมึงคิดว่ากูทำจริงเหรอ
เอาเอาคอนเทนต์ไง
อุ้ยลูกแก้วลุงไอ้เน็กเก็บไม่ได้เฮียเก็บไม่ได้ว่ะเบนซ์ข้างล่างพี่
ไม่ลูกแก้วลุงว่ะ
ช่องเต็ม
เต็มอ่ะ
พี่เชียดุ๊กสองอัน
ใช่เหรอ What the fuck
ผมได้ดุ๊กมาสองอันเป็นสามอันเฮีย
ลัมเบิลสองตัวเอ้ยได้ Zilean แล้ว Zilean แล้ว เฮ้ยผมเก็บไม่ได้อ่ะทำไมเก็บไม่ได้อ่ะขายสองตัวนี้ ขอเก็บหน่อยดิ โอ้ได้ artifact สองอันเลยเหรอ ลาปิดใครวะ มิเทนไอ้นี่ อยากได้ของไอ้เฮียตัวข้างหน้าไอ้เฮียไม่มีอะไรดีเลย
เนี่ยผมมีสามรูป
แยกล่างสเวนแม่งเลยแล้วกัน
เออเราขายทามให้หน่อยขออีกสักรูปหนึ่ง
แล้วสรุป Zilean ผมสอง adaptive นะครับ โชจินไม่เจอ ใครจะเจอก็เจอนะครับ โชจิน
ไม่รอก่อนเหรอ
รออะไร ด่านสี่หนึ่งแล้วน้อง
เมนหน้า ไม่อักเมนหน้าไงเผื่อได้
โอ้โห
ดาบมา
น้องนี่เกมเป็นปะเนี่ย
เชิญเดียวเอง
ก็เดี๋ยวหมุน คามิวผมเล่นห้าบาทปะเฮ้ย คามิวโคโนไง จริงๆ คามิวไม่ได้เล่นเล่นไดอาน่า ถ้าเกิดเล่นฟอร์สเจ็ดอ่ะ เฮ้ย เอาอันนี้ไปหมุนดิ เอาเนโกไปหมุน เออ เนโกไปเป็นสามบาทสองดาวตัวอื่น
อันนี้อะไรวะ
ลัมโบ้หมุนได้อะไร โอ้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  สามเจ็ดหกเจ็ดเอาละเอาละเอาละ item sup ดูดเลือด เอาอะไรดีวะ อันนี้มัน support เอาอันนี้แล้วกัน เฮ้ยจริงถ้าหยิบ item sup หยิบ golem sup ไม่ดีกว่าหรอวะ ทำอะไรของผมวะ ไอพีนามาเล่นเกมเป็นปะเนี่ย ไอแค่หยิบ golem sup มันก็มันก็ได้นี่ไง ชื่ออะไรนะ นั่นแหละเออ
เอ๊ะ อันนี้เราได้เลือกไง
อืม ผมต้องเอาตัวเล็กไปหมุนเหรอ หมายถึงสองบาทตัวเล็กไปหมุนนะแล้วทำไม Zilean มันไม่สองดาววะตรงนั้นนะเฮ้ยผมถอดของได้คนดูไม่นามาไม่ถอดของอะ ไอ้นี่นามาเล่นเกมเป็นปะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
จริงไอ้เหี้ยโลนโลนหมดแล้วผมต้องถอดของแล้ว
อามาไม่ไหว
Zilean สองดาวลงไปรอบนี้พี่เจอ Zilean เองศูนย์ตัวใช่ผมเจอ Zilean เองศูนย์ตัวจริงๆ ศูนย์เลยอะ Zilean ที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่ามาจากแพนโดล่าเบนหมดเลย
เออไม่ไม่ตรงบีฟนะเนี่ยเขาบอกออซิเลียนรีโลอะอันนี้ไม่ไม่ได้รีสักโลเลย
อันนี้ Zilean แพนโดล่าเบน
ไม่เจอสักโล
ปึ๊บ เดี๋ยวผมถอดของกันปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เวย เดี๋ยวธงอย่างนี้ตังหมดแล้วไอ้นี่ตัวสามบาทมันมันเป็นเนโกะจังเลยวะไม่ได้ใช้สามบาทผมใช้ใครนะเนโกะเวยเออแค่แค่เนโกะกับเวยเนโกะเวยบาท
สรุปในโกดได้ใช้ปะเนี่ย
ไม่ได้ใช้ก็เอาไปหมุนอยู่นั่นไงเอ้ยเนโกะไม่ได้ใช้พูดเนโกะทำไมวะ ใช้เวยใช้สเวนพูดผิดเวยสเวนบาทมาแล้วครับ time bomb รัวๆพิ้วบูมเยี่ยเป็นไง
อันนี้ที่ใครเหมือนใครหมิ่นสมอลเดอร์ผม
time bomb รัวๆโอ้ยโอ้มันมีเซอร์ลาดแล้วเนาะสู้ไงอะ ผมยังนั่งติ๊งต้องโล ไอ้เหี้ยโง่นี่อยู่เลยขอไอ้นั่นดิเออนั่นแหละได้เวลาใช้ดุบแล้วผมครับอุ้ยผมเปลี่ยนเป็นฟอร์สได้ด้วยเดี๋ยวเป็นชื่ออะไรเนี่ยคามิลฟอร์สนะครับแล้วก็ขาดโอลาฟเป็นเจ็ดคนดูผมยอมแพ้ Zilean ได้ยังเนี่ย เลิกขอคอมรีโลดิ อุ้ยหมุนเป็น Zilean สามดาวเลยโอเคโอเค ไอพีพี่เล่นเก่งอะยังอะน้อง
ได้อยู่ได้
เฮียเล่นเก่งแล้วไอ้ศาสตร์ขึ้นเวลเติมโอลาฟฟอร์เจ็ด ไม่ไงน้องใครมันมิน ไอ้เฮีย ไอเด็กหน้ามันหมิ่นมาน้องเหรอ ไปสรุปเฮ้ยอันนี้คือเราผมไม่เจอ Zilean สักตัวเลยนี่หว่า
น้องเขาบอก reroll อะพี่มันไม่ผ่านนะล่ะ quest ไม่ผ่านนะล่ะพี่ไม่ได้
ไอพีนวัตกรรม
roll อะ
Zilean สามดาวโดยที่ไม่เจอ Zilean เลย ไอ้เฮียทำได้ยังไงวะ
เก่งกว่าพี่
ไม่มันไม่ควรทำได้หรือเปล่าเก่งอะไรมึงชมทำไมเนี่ย มันมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะชม
ก็มันไม่ควรทำได้ไง
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะชมกันนะ
พี่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำได้ได้ เขาไม่เรียกเก่งเรียกว่าอะไร
ไอ้เหี้ยผมผมเป็นใครวะ Zilean ธรรมชาติครับเดี๋ยวผมเอ้าผมกำลังจะขายเว่ยเลยคือผมอยากเอามิเทนไปให้ ไปให้คามิวอะคามิว damage มันเยอะไม่ทันละกีกะลีกำลังนั่งคิดอยู่พี่ลงสเวนซ้ำหรือเปล่าใช่ครับผมลงสเวนสองตัวครับ
เออ
ใช่ครับผมลงผมลงสเวนซ้ำครับใช่ครับปล่อยผมเลยครับผมลงสเวนซ้ำครับใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
ชอบ
ทำไมพี่ลงซ้ำอ่ะ
เรื่องของกู
นี่เป็นไง
ไอ้เฮีย item ไม่แหกตาดูแหกตาแต่พิมพ์ไอ้สัตว์
พี่เจอสมอลเดอร์ผมแน่
พี่ก็เอาไอ้เทมสเวนนั้นขายสิ
อีควาย item ไม่ดูพิมพ์อย่างเดียวลงสเวนซ้ำ กูจะด่ามึงซ้ำซ้อนด้วย
ไอ้สมอลเดอร์กูไปทำงานเลยอะ
อ้าวโดนดิน้อง
อะไรยิงอะไรอะ
โดนน้องโดน time bomb พี่เข้าไปเฮ้ยมันเลิกเลิกหมุนเป็นเนโกะดิกูเห็นมึงหมุนเป็นเนโกะหลายรอบแล้วนะสเวนสเวนบาทเอาสเวนอะอยากได้สเวนสามดาวหมุนมาเป็นสเวนเดี๋ยวนี้สเวน อุ้ยเฮียสั่งได้ปะเนี่ย <laughs> พี่เริ่มเก่งละ
แต่พี่เริ่มลงสเวนซ้ำก่อนนะ
พี่เริ่มเก่งละก็กูจะลงซ้ำจะทำไม
กัด X
ไอ้สัสกูจะลงสเวนสองตัวมันยุ่งอะไรกู
โดนซะ
แล้วหมุนมาเป็นสเวนอีกครับ ไอ้สามตัวนั้นอะจบจบ ให้มันจบที่รุ่นเราให้มันจี่ที่ตรงนบให้มันจี่ที่ตรงนบ
เฮ้ย
ให้มันจบที่ตรง
ให้มันจี่ที่ตรงนบ
อุ้ยผมมีอีกดุ๊กนึง
นบ ไม่นบอีกไอ้เน็กอย่าทำห้ามาสามดาวโกง
เราจะกี่ดูปอะ
ไอ้เหี้ยผมมีสี่ดุ๊กเกมเหี้ยนี่เกมอะไรอะ
<laughs> ไอพีพูดว่าอะไรนะ
เราจะมีกี่ดูปอะ
<laughs> มีประมาณร้อยดุบ
แปด
อ่ะผมฆ่าสเวนแค่สองตัวไอ้เน็กมีกี่ดุบแล้วเนี่ยสามเลยเหรอ
สี่สี่
ฮะ
ใช้ไปสองแล้ว
What the fuck
ดูปอะไรดูฟ้าดูส้ม
ลูกส้ม
ดุบส้มดิงั้นมันไม่ตกใจหรอกวะ ดูคามิวฟอสคนดูคามิวฟรอส
หมายถึงสี่อันหมายถึงสี่อันเลยอะนะ
คามิวฟรอสตึงนืดเฮียคามิวโคตรเก่งคนดูหนูด้านบนด้านบน
เออ ได้ได้จากประตูอันหนึ่งได้จากลูกแก้วลุงสองอัน
จับตาดูคามิวจับตาดูคามิวเฮีย
เราเก่งจัง
แล้วเมื่อกี้ก็ได้จากไอ้เว็บฟูอีกอันหนึ่ง
ไม่รู้มึงโดนคามิวตึงเนิร์ดกูแน่
โอ้ย โดนจับ
โอลาฟสองไปดิสเวนสามไปดิกูลงสเวนหกตัวด้วยควายคนดูไอ้เหี้ย
หกตัวเลยอะพี่สเปนสิบแปดตัว
เออกูลงสเวนสิบแปดตัวมึงนับให้กูด้วยว่ามีกี่ตัวไอ้สัตว์กูเริ่มเล่นเก่งละฉุนเลยว่ะแม่งบอกกูลงสเวนสองตัวแม่งไม่ดู
กูไม่ไหว
item กูฉุนแม่งเลย ไอพีเริ่ม
ผมขาดกี่ตัวสามสี่อีกสามตัวอีกสามตัว
ฉุนยังปื้มฉุนยังปื้ม
แป๊บนึงนะพี่ผมผมเงียบอยู่
สุดแล้วพี่
นี่ก็ฉุนละน้องโหล
แล้วเมียดไม่กันฟ้าให้กูขอบคุณมาก
ไป อืมโดนทำบอมผมไป คามิวตึงนืดดิตึงนืด
ไอ้โวลีเบ
มึงรู้จักคามิวเอเลนเยเกอร์ปะ มาดิ ฆ่าได้แล้วกด skill E วู้ฮู้นี่ไง two shot เชี่ยคามิวโคตรเก่งเลยว่ะน้อง damage ระดับสองเลยนะ
ตีล็อกหัวอะไรน้องกูหายตัวได้
ดูสมอลเดอร์ผมเก่งมาก พูดแค่นี้แหละ
ให้พี่ลงสเวนสิบแปดตัวครับกูเก่งไง พวกมึงทำไม่ได้อย่างกูหรอกอะไรน้อง มึงทำสโมเดอร์สามดาวเหรอเนี่ย
อะไรนะพี่ลงสเวตแปดสิบตัวเลยนะ
เฮียน่ากลัวมันมีสองดูป่ะคนดู อย่า
เจอผมแน่
เฮียน่ากลัวมากมันมีสองดูเด็กเฮียกลัวกลัวกลัวแล้วเด็กกลัวยอมเสียงหลงเลยสัตว์ยอมยอมไปเอโก
เฮ้ย
เจอเซนิซี่ว่ะ ไอ้นี่มึงโดนสเวนสิบแปดตัว
พี่โดนสมอลเดอร์ผมแน่ใครหมิ่นสมอลเดอร์ผมเจอไป
พร้อมกับ พร้อมกับคามิว นี่มึงดูสมอลเดอร์มึงจะโดนคามิวกูอีใส่อะนี่ไงเป็นไง มานาเต็มอีกบึ๊บ บึ๊บนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮียตัวหน้าหายโคตรเร็วเลย
โมเดอร์เฮียอะไรโมเดอร์เฮียอะไร โมเดอร์เฮียอะไรอีใส่มันบึ๊บอ้าวเฮียผิดตัวมึงเล็งให้มันเอ้ย
โดนไป
ไอ้เฮียคามิวเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์
ใครหมิ่นสมอลเดอร์ผม
คามิวเล่นไม่เป็นน้องมันอีไปไหน มันไม่อีใส่แต่โมเดอร์สักที
นี่แหละผลของการหมิ่นสมอลเดอร์
เอ้ยตาแล้วผมจริงๆผมอยากได้โมเรโลอะแต่ว่าไดอาน่ามันยั่วว่ะ
โอโน ไดอาน่ามันยั่ว
ก็ไดอาน่ามันมีตาโคโนอะแล้วลงไดอาน่าได้ไดอาน่าแทนทวิตทวิตไม่มีประโยชน์แล้วเอ้ยแต่ทวิตได้
อุ้ยแต่ตัวไม่ทัน
hunter นี่ว่ะต้องต้อง drop ใคร drop หมาดิไม่ drop ไปเฮียเว่ยสัตว์ <laughs> เว่ยไม่มีประโยชน์ก็คือทวิตจอก่อได้แล้วก็คู่กับโอลาฟ หมาเป็น vanguard เว่ยตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับผมเลยแล้วก็โคโนให้ใครวะโคโนโอลาฟไปไปเติมเลือด ผมอยากโคโนสี่อ่ะ ไม่มีตังค์ว่ะ
ยูมิเกาะมันได้อะไรอ่ะ
เอ่อฮิวฮิวถ้าก่อตัวหลังก็ถ้าเลือดเต็มจะได้ได้นี่วะได้อะไรวะได้ damage amp ไปครับคามิวเพิ่มของเพิ่ม item ให้ละ เอายืนกองแบบนี้โดนระเบิด Zilean อิ่มๆนะครับพิ้วตูม ยืนกองแบบนี้โดนระเบิด Zilean อิ่มๆ อีกนัดหนึ่ง
อุ้ยแพ้อะ
นัดหนึ่ง ระเบิด Zilean อิ่มๆ คามิวมาอีกตัว ได้รับ emblem ประเภทที่สร้างไม่ได้ก็คือผมซื้อมาได้โคโน
เก่งเกินไปหรือเปล่า
เฮียได้ mage ไปไกลเลยทีนี้
จะตายไหมเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งไม่เหลือสิบหก
ไอพีพี่ไปไกลมากอ่ะหาสโมเดอร์ไม่เจออีขาดหนึ่งนี่หว่า
เก่งดีพี่
ขาดตัวเดียวไงเออจะลุกแม่งเลยเนี่ย
ไอเน็กขาดหนึ่งสโมเดอร์ ตายไปเน็กอ๋อสโมเดอร์มันหมด
ไป
pool เน็กมัน
สมอเดอร์สามดาว
ไม่อยู่ที่คนนี้เนี่ยอยู่ที่พี่เอ้ยถ้าพี่ชนะคนนี้สโมเดอร์กับ
ยังไง
pool อยู่ที่คนนี้เนี่ยคนนี้มีสโมเดอร์
ตัวเดียวเองมันแค่ตัวเดียว
ก็แต่มันมีตัวเดียวก็สโมเดอร์มีแค่แค่เก้าตัวถ้าไม่นับ dupe อะ
เออ
เหี้ยพี่ฆ่ามันให้แล้วอะเน็กอย่า
เก้าตัวเฮ้ยผมแพ้ โอ้เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง
ไอเด็กยังดูอีกเหรอ
เลือดเหลือหนึ่ง
เหี้ยเราจะเจอเราจะเจอจาก
เฮียอย่า damage delay นะไอสัตว์
จากมังกรเขียวเป็นมังกรแดงไอ้มังกรทองเหรอ
เออเจอมังกรทองผมแน่
เลือดหนึ่ง
สักพักกลายเป็นมังกรเทาจอเทา
เจอยัง
ไม่เจอไม่เจอ
แล้วแล้วแล้วโลกโลกผมโคโนสี่ได้นะเวลหน้าผมจะเติมโคโนสี่
มีใครดักไหมครับมีใครดักไหมครับ
ตัดฮิวอ่ะไม่ใช่ตัดฮิวมีตันไฟตันไฟไม่นับว่าเป็นตัดฮิวเดี๋ยวน้องกากเกิน
ไม่มีไอเทมหรอ
ครับ เฮ้ยมันส่งเมอร์เดอร์สามแล้ว
จบเกมไม่
อย่าเพิ่งเจอกูอย่าเพิ่งเจอกูเจอปะวะ
ไม่เจอไม่เจอผมเจอที่หนึ่ง
กากบาทหายดิโอเคยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอยังน่ารักว่ะมันไม่เป็นมังกรทองอ่ะไม่น่ารักเลย
ก็กรอบทองอยู่นะ
แบบไม่อยากให้มันแบบทองอลามอ่ะอย่าเพิ่ง spoil นะเน็กเงียบไปก่อนเดี๋ยวพี่รอไปเจอเน็กเอง
ไม่ spoil ไม่ spoil
มาครับโครโนสี่ฟอร์เจ็ดครับ let's go คามิวตึงนืด คามิวฟอร์ส Zilean โยระเบิด นี่ผมหยุดเวลาทุกคนดูคุณโดน โดนหยุดเวลาจากโครโน คุณโดนหยุดเวลาจากโครโนผม โดน
ไอ้บุญแรก
โดน โดน อืมอืม โอเคคนดูได้คลิปอันนี้คือคือที่ผมอยากลงไม่ใช่อะไรเว้ย หนึ่งคือ ผมสามารถมีตัวละครสามบาทโดยที่ผมไม่เจอสักตัวเลยเอ้ยขออภัยผมสามารถมีตัวละครสามดาวโดยที่ผมไม่เจอสักตัวเลยนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้เพราะผมเจอไอเน็กแล้ว
วัตกรรม
ไม่สเวนสองตัว
ไม่สเวนสิบสิบแปดตัวผมเจอไอเน็กแล้วไหนดูขอดูดิชื่อแม่งเวอร์แน่เลยวะ
ผมเจอร่างปลอมพี่เจอร่างปลอมผมแน่นอน
เอาเน็กกากบาทคนนั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ๋องั้นพี่ก็เจอร่างปลอมไหนดูดิสมมติเดอร์สามดาว
แค่ไหนกันวะ
เออ
แค่ไหนกันวะ
อุ้ยไอ้
มันปล่อยเพื่อนอย่างนี้แหละผมงงมากเลยตัดแม่ง
เอ้ยมึงเล่น Summoner's Rift บ่น้อง ไอ้เหี้ยชอบอ่ะชอบอ่ะ
อุ้ยมันเรียกแม่เลยอะ
ไอ้เหี้ยมันทำดีอ่ะ
มันเรียกแม่แล้วพี่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เล่น Summoner's Rift
ล้อ ไปล้อมันไปเยอะมันเรียกแม่แล้ว
เออว่ะที่พี่ล้อมันไงว่าไอ้เหี้ย Smolder ไม่เก่งหรอกมันต้องเรียกแม่ไอ้เหี้ยแม่งเรียกแม่มาเลย
เรียกแม่จริง
ใช้ได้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 เหี้ยจอสั่นเลย
อย่าดูโคตรเยอะ
มันเอาแม่มาจริงครับมันสู้ไม่ได้มันเรียกแม่ดิทุกคนฮัลโหล
เนี่ยคอยัวมัม
<laughs> ลาก่อนมึงโดนแม่กูไอ้ตัด
โดนทืบ
ตัวกูไม่เก่งหรอกแต่แม่กูเก่งมากไอ้ยอันนี้ทำดีว่ะเราได้เห็นห้าบาทสามดาวตาเนื้อมาสองตัวแล้วเนาะก็คือสโมเดอร์กับไบอา
ไออาร์
เออ มันดิเดี๋ยวเราดูตัวอื่นนี่เนี่ยมึงได้ dupe มาจากเฮียอะไรบ้างเนี่ย
ประตูหนึ่งดุกจากลูกแก้วลุงสองอัน
อืม อืมเลขอันหนึ่งอะ
ดุกอีกอันหนึ่งก็ได้จากไอ้เวฟวูบอะ
What the fuck
เออได้มาเยอะมากสี่อันอะ
เชี่ยได้ dupe สี่อันกูที่
สปอยล์บอลดอก
กูที่มี dupe ที่มี
สมอลเดอร์สองตัว
dupe อันเดียว <laughs> ผมกำลังนึกอยู่ว่าไอ้นี่เก่งไหม Zilean อ่าเก่งแต่ว่าของต้องไม่ใช่แบบเนี้ยของอันนี้ผมว่ามันเบาไปอะแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้อะ แต่เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับผมลงสเวนสิบแปดตัวคอมครับ
ตาม
เจ้านายคะต้องการอะไรอีกอ่ะก็สั่งมาได้เลย